สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับผมกับผมวิศวกรยงนะครับผม ในวันนี้นะครับผมจะพาไปทดสอบนะครับตัวระบบ Hydraulic นะครับเป็นชุด power unit ชุดหนึ่งนะครับผม แต่ชุดเนี่ยจะเกี่ยวกับตัววงจรไฮโลนะครับผม ถ้าใครรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วหรือดูในคลิปก่อนๆนี้แล้วนะครับ ก็สามารถข้ามตอนแรกไปได้เลย ไปดูที่การทดสอบได้เลยนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดู หลักการทำงานนะครับของตัววงจรไฮโลนะครับ และการทดสอบชุด power unit ตัวนี้ได้เลยนะครับผม
ก่อนที่เราจะไปดูการ test กันนะครับ เราก็มาดูการทำงานของวงจรตัวนี้ก่อนนะครับผมว่าถังเนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้าง หนึ่งเลยนะครับก็จะประกอบด้วย unloading valve นะครับผม relief valve นะครับ unloading valve เนี่ยก็จะเป็นตำแหน่งปกติปิดนะครับผม เราจะตั้งความแข็งโดยใช้สปริงนะครับ ในการปรับความแข็งของมันนะครับ โดยเจ้าตัวมันจะมี line pilot จากภายนอกเนี่ยนะครับมายิงนะครับ เพื่อให้วาล์วมันเปิดและทิ้งแทงได้นะครับ ทำหน้าที่คล้ายๆกับ relief นะครับ แต่ relief เนี่ยมันจะมี pilot ในตัวของมันเอง แต่อันนี้ใช้สัญญาณ pilot จากภายนอกมายิงนะครับ ดูได้จากวงจรเลยครับผม เรามาดูการทำงานกันนะครับผม การทำงานเนี่ยขั้นตอนแรกปั๊มใหญ่กับปั๊มเล็กเนี่ยจะยิงรวมกันนะครับที่ ห้าร้อย พี เอส ไอ ก่อนนะครับผม อ่าเมื่อมันชนะแรงของตัว unloading valve ที่เราตั้งไว้ ห้าร้อย พี เอส ไอ แล้วเนี่ย มันก็จะเกิดการเปิดนะครับ ปั๊มตัวใหญ่จะทิ้งแท้งนะครับ ส่วนเจ้าปั๊มตัวเล็กเนี่ยนะครับ ก็จะจ่ายเข้าตัวกระบอกต่อไปนะครับ ต่อไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมาชนะแรงสปริงของตัว relief valve นะครับผม ตัวสปริงของ relief valve เนี่ยจะตั้งไว้ที่ หนึ่งพัน พี เอส ไอ นะครับผม เมื่อกระบอกนะครับออกแรงกดจนถึง หนึ่งพัน พี เอส ไอ นะครับ ตัว relief ก็จะทำงานนะครับ เปิดทิ้งลงแท้งนะครับ ตามรูปเลยครับผม ต่อไปนะครับเราก็จะมาดูของจริงกันบ้างนะครับผม ในของจริงเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยเป็นวงจรไฮโลเนี่ยแหละครับ ประกอบด้วย unload valve unloading valve นะครับ relief valve แล้วก็ตัว check valve นะครับผม แล้วก็ตัวปั๊มสองตอนนะครับ ตัวใหญ่ตัวเล็กนะครับผม ตัวใหญ่เนี่ยอยู่หน้านะครับ ตัวเล็กอยู่หลังนะครับผม ก็จะจ่ายนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทดสอบให้ดูนะครับ ส่วนของเจ้าตัว ยูนิตนี้นะครับผมก็จะแตกต่างจากวงจรไฮโลทั่วไปนิดนึงนะครับ ตรงที่ว่ามันมี Accu นั่นเองนะครับ ตัว Accumulator เนี่ยก็จะมีหน้าที่ damp นะครับ เพื่อให้ pressure เนี่ย นิ่งนะครับ เวลามอเตอร์หยุดการทำงานแล้วนะครับผม มอเตอร์มันจะหยุดการทำงาน มันจะมีตัว pressure switch เนี่ยเป็นตัวตัดต่อการทำงานของมอเตอร์อยู่ ส่วนใหญ่แล้วนะครับ เขาจะตั้งไว้อย่างอย่างเจ้าเครื่องเนี่ยก็จะตั้งไว้ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาร์นะครับ เพื่อให้มีแรงจับยึดชิ้นงานตลอดที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาร์ และเมื่อมันร่วงต่ำกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบ บาร์เมื่อไหร่นะครับ มันก็จะทำการเติมเข้า ไอ คิว ใหม่อีกทีหนึ่งนะครับผม เจ้าตัวนี้ก็จะเป็นระบบประหยัดพลังงานและประหยัดพลังงานอีกนะครับผม เพราะว่า มานอกจากใช้วงจรไฮโลแล้วเนี่ยทำให้มอเตอร์ตัวไม่ใหญ่ ยังมี ไอ คิว ช่วยเซฟอีกนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูการ test เลยครับ
Power Unit นะครับผม อาการลูกค้าตอนแรกปรับได้แค่ร้อยบาร์นะครับ ห้าสิบบาร์ครับ เจ็ดสิบ แปดสิบ หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบครับผม ปรับเลย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเลย ครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาร์นะครับ
ก็จบกันไปแล้วนะครับกับเจ้าตัวคลิปทดสอบตัว Power Unit นะครับผม ถ้าใครนะครับมีปัญหาสงสัยนะครับ หรืออยากจะออกแบบชุด Power Unit นะครับสำหรับการใช้งานในโรงงานอุตสาหกรรมหรือนอกสถานที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานยกดันท่อนี้นะครับ ยกสิ่งของนะครับ ยกเครื่องจักร หรือเอาไปเพสกดอัดขยะอัดสิ่งของอะไรก็แล้วแต่นะครับผมสามารถติดต่อทางเราได้เลยนะครับ บริษัท วีเทค ครับ ยินดีให้บริการ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ยังไงอย่าลืมนะครับ กดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวสารนะครับผม ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ